ทำไม เราต้องนั่งสมาธิใช่ไหมคะทำไมเราต้องมีสมาธิทำไมเราต้องจูนตัวเอง อยากจะอธิบายว่าแบบนี้นะคะทุกคน อยากจะอธิบายว่าการที่เรามีสมาธิหรือว่าการที่เรามีสติ อยู่กับตัวเองนะคะ มันทำให้เรา รู้ตัวเองอะค่ะ มันทำให้เรารู้ตัวเองรู้ว่าเรา ทำอะไร เราเป็นใคร แล้วเราต้องการอะไรกันแน่นะคะการที่เรานั่งสมาธิ จูนจิตมันไม่ใช่นั่งสมาธิแบบศาสนานะคะ โค้ชเป็นคนหนึ่งที่ก็ ไม่ค่อยที่จะ เข้าวัดเท่าไหร่นะคะเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะคะทุกคนแต่ ไม่ค่อยได้ไปทำบุญนะคะแต่จะทำบุญอย่างอื่นซะมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาตอนเช้าอย่างเงี้ยโค้ชก็ทำงานดึกบางทีก็ ตื่นไม่ทันที่จะใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังนับถือศาสนาพุทธอยู่นะคะทุกคนแต่ กฎแรงดึงดูดนะคะมันไม่มีศาสนา ทุกศาสนาสามารถที่จะ จูนตัวเองได้จูนตัวเอง คือการอยู่กับลมหายใจกำหนดลมหายใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถที่จะ มีสติอย่างรู้ตัวเองได้ก็คือการที่เราอยู่กับลมหายใจค่ะ โค้ชเคยเข้าคอร์สหนึ่งนะคะเป็นคอร์ส ทำสมาธิแบบลืมตา ทำสมาธิได้ทุกที่นะคะที่ เดินตลาดไปห้างอะไรอย่างเงี้ยทุกที่อะค่ะเราสามารถที่จะ มีสมาธิได้สามารถที่จะทำสมาธิได้สามารถที่จะกำหนดลมหายใจได้ คุณรู้ไหมพอเรามีสติเรามีสมาธิอะค่ะ มันทำให้เรา ใจเย็น ใจเย็นลงแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะนะ คือใครบ้างคะที่ยัง เข้าสมาธิยากค่ะหมายว่าจูนตัวเองยากอะค่ะ นะคะโค้ชอยากแนะนำว่าใครที่กำลัง เหมือนว่ากำลังเริ่มใหม่ๆอะค่ะเริ่มทำสมาธิใหม่ๆหรือว่าเริ่มจูนตัวเอง แรกๆอะค่ะนะคะโค้ชอยากให้ทุกคนนะคะใช้เสียง นำสมาธิอะค่ะเป็นเสียงนำสมาธิแบบ ของดร.โจ นะคะของดร.โจก็โอเคค่ะเป็นการนำสมาธิที่ เข้าถึงง่ายนะคะเข้าถึงง่ายเข้าถึงเร็วนะคะ ลอง search หาดูนะคะทุกคนหาไม่ยากเลยนะคะดร.โจดิสเพนซ่านะคะทุกคน ค่ะโค้ชก็เคยใช้เทคนิคของดร.มาก่อนนะคะแล้วมันก็ได้ผลดีมากคือ แรกๆเลยโค้ชก็เข้าไม่ได้เหมือนกันค่ะโค้ชเข้าคอร์สที่ มันเป็นกลุ่มปิดนะคะมันเป็นกลุ่มปิดที่คือ ทุกคนรู้ค่ะว่าบางทีบางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะพูดออกอากาศไปได้เยอะนะคะ นะคะ <laughs> ถ้าเราพูดไปเยอะค่ะเนาะมันก็จะมี อะไร ตามมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะโค้ชจะพูดได้แค่นั้นนะคะโค้ชพูดได้แค่นั้นเนาะคือเราสามารถที่จะทำสมาธิได้ทุกที่ คือเหมือนกับว่าเรา มีสติมีสติรู้อะนะคะเป็นตัวรู้อะค่ะเป็นตัวรู้คุณรู้ไหมพอคุณมีสติคุณมีสมาธิอะค่ะ เหมือนว่าบางที เราจะ รู้เหมือนจักรวาลเนี่ยท่านส่งสารมาให้เรานะคะถ้าเราไม่มีสติหรือว่าไม่มีสมาธิอะค่ะ เราจะไม่สามารถรับสารนั้นได้เลยถ้าจิตเรามัวแต่ฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะรับสารจากจักรวาลได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องนั่งสมาธิทำไมเราต้องจูนตัวเองทุก ตอน เย็นและก็ตอนเช้าก่อนนอนก่อนตื่นนอนนะคะตอนเย็น คุณสามารถทำได้ 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มนะคะเป็นเวลาที่ เราเตรียมตัวเข้านอนนะคะให้คุณหาที่ เงียบๆสงบๆนะคะใครที่ยังเข้าถึงสมาธิยากใช่ไหมคะให้คุณหาห้องที่สงบสงบ ปิดไฟให้มืดก็ได้ค่ะนะคะปิดไฟให้มืดก็ได้หรือว่า จะเปิดสว่างก็ได้นะคะแล้วก็เปิดเสียงนำสมาธิค่ะนะคะ โดยการที่คุณ เอาเคล็ดลับของโค้ชไปใช้ก็ได้นะคะคือหายใจลึกๆ กลั้นไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆแล้วกลั้นไว้ สักครู่หนึ่ง ก็หายใจออกช้าๆนะคะหายใจออกช้าๆ กลั้นไว้เหมือนกันค่ะ แล้วก็หายใจเข้า กลั้นไว้ค่ะ แล้วก็หายใจออกช้าๆ กลั้นไว้อีกค่ะ คือโค้ชจะไม่ให้นับนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเอาความที่ กลั้นได้อะค่ะนะคะ กลั้นได้แบบ ไม่ทรมานตัวเองเกินไปนะคะ โดยที่เรา พอเราหายใจ สักพักหนึ่งสัก 5-6 รอบแล้วนะคะ เราจะเริ่มสำรวจค่ะ เราจะเริ่มสำรวจตัวเองสำรวจตั้งแต่ หนังศีรษะ ลงไปเรื่อยๆค่ะ หนังศีรษะ สังเกต ผ่อนคลาย เบาสบาย มาที่ใบหน้าค่ะ สังเกตนะคะ ว่ามีอะไร มีความตึงเครียดที่ใบหน้าไหม มีอาการเจ็บปวดอะไรที่ใบหน้าไหม แล้วให้ท่านผ่อนคลาย ผ่อนคลายใบหน้า เบา สบาย แล้วก็มาที่ลำคอค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สังเกตว่าลำคอของเรา ตึงเครียดไหม ถ้าตึงเครียด ก็ปล่อย ให้เบา ปล่อยให้สบาย นะคะ วาง ให้ผ่อนคลาย มาที่ไหล่ สังเกตว่าไหล่มีความตึงเครียดไหม และให้ปล่อยสบาย ผ่อนคลาย เบา สบาย มาที่แขนค่ะ แขนเราตอนนี้ รู้สึกเหนื่อยล้าไหม ให้วางในท่าสบาย ผ่อนคลาย ให้เบาสบายที่สุด เพราะว่ามือและแขนของเราทำงานมาทั้งวันแล้วค่ะ ให้เขาได้ผ่อนคลาย มาที่ท้องค่ะ หรือว่าตรงไหนที่เรารู้สึกไม่สบายนะคะ ให้คุณเข้าไปสังเกต และก็ปล่อยวาง ให้เขาผ่อนคลายที่สุด ให้เขาสบายที่สุดค่ะ ค่ะ แล้วก็เลื่อยลงไปเรื่อยๆค่ะ ถึงขานะคะ หรือว่าเข่าข้อเท้าทุกส่วนที่เรารู้สึกว่าไม่สบายค่ะ ให้เราทำการผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายสบายๆค่ะ เมื่อเราผ่อนคลายทุกจุดของร่างกายแล้วนะคะ ก็ให้เรานั่งนิ่งๆ โดยอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายสบายที่สุดนะคะ สบายที่สุดค่ะ แล้วก็หายใจเข้าช้าๆ ลึกๆ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ จนสุดนะคะ ถ้ากลั้นไว้ด้วยจะดีที่สุดค่ะ แล้วก็ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ค่ะ แล้วก็หายใจออก วิธีนี้อะค่ะนะคะ จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบาย แล้วยิ่งมีเสียงดนตรีอะค่ะ ดนตรีที่นำสมาธิอะค่ะ มันจะทำให้เราผ่อนคลายเร็วมากขึ้นนะคะ มันจะทำให้เราผ่อนคลายเร็วมากขึ้น จนเรารู้สึกว่ามันสบายอะค่ะ สบายโล่ง ให้นำจิตและใจของเราให้อยู่กับตัว ให้อยู่กับข้างใน ให้อยู่กับร่างกายนะคะ ให้อยู่กับลมหายใจ ใครที่ยังไม่สามารถที่จะเอาใจเข้าไปสำรวจภายในได้นะคะ ให้เราอยู่กับลมหายใจไปก่อนค่ะ ให้เรามีสมาธิสติอยู่กับลมหายใจค่ะ พอเราอยู่กับลมหายใจได้แล้วนะคะ จิตเราจะดิ่งเข้าไปข้างในเองเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรค่ะ โดยที่เราปล่อยวางจิตใจทุกอย่างแล้วก็สังเกตลมหายใจ แล้วพอถ้าเรา เข้าสมาธิได้แล้วค่ะ จิตเรามันจะเข้าไปสำรวจข้างในของเราเองค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มสำรวจอวัยวะภายในของเราค่ะ นะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือสำรวจไปเรื่อยๆ จนเบาจนผ่อนคลายทุกอย่างอะค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกตัวเบา โปร่ง โล่ง สบายค่ะ นี่คือเคล็ดลับที่โค้ชใช้ในประจำในทุกๆวันนะคะ คือ ก่อนนอนนะคะ ตอนเย็นก่อนนอนนะคะ ใครที่นอน ไม่อยากให้นอนดึกอะค่ะนะ แล้วก็ ตอนเช้าตีสี่ตีห้าก่อนที่เราจะลุกอะค่ะนะคะ ก่อนที่เราจะลุก คือโค้ชอะจะ นั่งสมาธินะคะ แล้วก็ ออกกำลังกายก่อน ยืดเส้นยืดสายให้ตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะอาบน้ำแต่งตัวทำงานนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับของการจูนตัวเองหรือว่าทำสมาธินะคะ แล้วเคล็ดลับแพทย์แผนไทยอะค่ะ คือช่วงนี้ค่ะ อากาศมันร้อนนะคะทุกคน อากาศมันร้อนทุกคนจะเปิดพัดลม จ่อตัวเอง หรือว่าเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยค่ะ มัน ไม่ค่อยถูกวิธีนะคะทุกคน เพราะว่าการที่เราพัดลมจ่อตัวเองนานๆนะคะ มันจะทำให้เราร่างกายของเราค่ะไม่สบายนะคะ ทำให้เซลล์ในร่างกายค่ะ ไม่สบายตึงเครียดนะคะ แล้วก็ม้ามของเราอะค่ะก็ทำงานหนักเพราะว่ามันต้องระบาย ความเย็นออกจากร่างกายค่ะ คือร่างกายอุณหภูมิของเราอะค่ะ มันจะต้องอยู่พอเหมาะ ม้ามเขาจะ สร้าง ม้ามเขามีหน้าที่ คือ ปรับความสมดุลในร่างกายคือปรับอุณหภูมิอะค่ะ ถ้าเย็นเกินไปม้ามเราก็ต้องทำงานหนัก เพราะว่าต้องปรับให้อุณหภูมิร่างกายขึ้นมาอยู่ปกตินะ แล้ว ร้อนเกินไปอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เราอับเป็นลมได้นะคะโอ้ไฟดับค่ะทุกคน